ช่วงนี้เราก็ส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนเนาะด้วยไป น้องไปใต้คนหนึ่งทัวร์คอนเสิร์ตอีกคนหนึ่งแข่งรถก็บุ๋มว่าน้องต้องได้ไปดู น้องนุกต้องได้ไปดูน้องปาย ซ้อมหรือไม่ก็ไปดูวันแข่งแน่แต่ไม่รู้ว่าน้องจะได้ไปวันไหนอาจจะเป็นไม่16ก็17แต่บุ๋มคิดว่าน่าจะเป็น17ที่น้องนุกจะไปเชียร์อันนี้เดาเอานะจ๊ะไม่รู้จะไปจริงหรือเปล่ารอดูรอดูแต่น้องบอกว่าไปแน่นอนแต่น้องไม่บอกน้องนุกไม่บอกว่าสนามไหนอะไรอย่างเงี้ย นางผอมแล้วนางหล่อเนาะนางหุ่นดีมากน้องหุ่นดีมากจ้ะ ไม่ใช่ผอมแล้วหล่อคือนางหล่ออยู่แล้วแต่ดูนางหุ่นดีมากดู firm มากอ่ะ ดูรู้เลยว่าผอมมากดูจากการแต่งตัวอะไรของนางนางเปลี่ยนเลยจ้านางเปลี่ยนเลยอุ๊ยลุคนี้เท่ดีนะ พูดเป็นเล่นไป อย่างว่าแหละเขาหล่ออยู่แล้ว ทำยังไงก็หล่อจ้าเนาะ ส่งกำลังใจให้น้องคืนนี้ทุกคนไปซื้อ stream live ได้นะคะสนับสนุนน้องเนาะ
ขนาดไอ้แซกมันเจ็บมือเนี่ย
ข้างไหนนะข้างไหนนะ
ข้างซ้าย
โอ้จะก็ยังชั่วอยู่
แขนซ้ายลายมังกร
ถ้าข้างขวาเราลำบากแล้ว
ทำไมฮะ โอ้เจ็บท้อง เอาเพลงอะไรครับพวกผมได้มาที่นี่ภาคใต้แล้ว มีคนอยากจะขอเพลงไหมครับ ส่วนเกินของใครนะ
โอ้ Peacemaker
มันร้องไงเดินมันร้องไงวะ
เป็นส่วนเกิน
ครับ มันสูงเลยเหรอ ไม่แล้วมันขึ้นยังไง เปลี่ยนเป็นส่วนขาดส่วนเกินได้ไหมครับ อย่าพึ่งนะผมไม่รู้ว่าผมเคยฟังหรือเปล่า Peacemaker ฮุกมันร้องไงใครร้องเป็น อ่ะฮุกมันร้องไงพี่เบิร์ดฮุกร้องไงอ่ะ แล้วอะไรอีก เอาสักท่อนหนึ่งไหม มา หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า เสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจหากยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำก็ยิ่งปวดใจ ไปไว้ละ พอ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  แม่ อายคนนะถ้าเวลาร้องไม่ได้นะ ฮะ แล้วกูร้องได้ยังไงวะเมื่อกี้ เนาะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ พีเมเกอร์มันมีหลายเพลงมีเพลงดังๆในยุคปัจจุบันนี้ผมอาจจะร้องได้อยู่ ฮะ มันเพลงอะไรล่ะ คุ้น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 พีเมเกอร์คุ้นคุ้นอ่ะเพลงนี้นักดนตรีชอบเลย
อะไรฮะ
รถสองแถว ฮะ อะไรนะ
ขับรถสองแถว
รถสองแถวมันบ่เจ๋วขี่ดินมันไงเขาตา เคยฟังไหม
เพลงเร็ว
บ้าที่ อันนี้แม่น้อยขอมาครับ แม่น้อยมาไปไหนไหนแม่น้อย
ฮะ
ไหนวะ อ๋อเห็นนั่งไลฟ์สดอยู่ นึกว่าจะไม่มาแล้วนึกว่าจะเป็นคนดังในโซเชียล แม่งพอละเด้อเพลงพอละเด้อ เอาเอมา ดีเลยดีเลย
ใครมีเบาะรองมาให้ คุณนายหวังนั่งไหมฮะ เบาะรองมีเบาะรองนั่ง เดี๋ยวถูกด้านนะเนี่ย
ขี่มาเดี๋ยวลองขึ้นไปน้ำคำลอง มันเร็วแน่
เร็ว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 
ตื่นแต่เช้าฟ้ากระดนรับส่งนักเรียน ไปโรงเรียนทุกวันด้วยใจใฝ่ฝัน แอบบางสาวที่กระโดดรับส่งด้วยกัน ก็เธอนั้นดาวในฝันเนื้อจินตนาการ จะไปโรงเรียนทุกวันไปเจอดาวในฝันแค่นั้นสบายใจเรื่องเรียนถึงไม่เท่าไรแต่ว่าเรื่องจริงใจไม่แพ้ใครแล้วเนาะสุขใจได้แค่แอบมองไม่ต้องตกใจน้องไม่ได้มองอาจกินโปรดยุพินยืมหน้าไปเข้าฝัน อย่าว่ากันหากฉันทำให้รำคาญ นานหลายวันผ่านไปไม่รู้เธอไปไหนไม่รู้ใครไปส่งฉันนั่งทำหน้างงหัวใจแทบหล่นลงจากหลังคาสองแถวเขาทิ้งเธอไปแล้วรถของเธอสองแถวมันก็คอยสบตาโอ้บ่นะอามีใครมาแอบห่วงหา โอ้บ่นะอามีใครมาแอบห่วงหา รถสองแถวมันบ่เจ้าขีดินมันไงเขาตาแม่กาดาต้นรถและน้ำจิโก ไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไอ้หนุ่มเทคโน ขี่ฟีโนสีแดงแซงอายทุกวัน ประมาณนี้ประมาณนี้ ฮุกสุดท้ายมา รถสองแถวมันบ่เจ้าขีดินมันไงเขาตาแม่กาดาต้นรถและน้ำจิโก ไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไอ้หนุ่มเทคโน ขี่ฟีโนสีแดงแซงไอทุกวัน ขี่ฟีโนสีแดงแซงไอทุกวัน